ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วยแคลดีทีพลัสเคทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย ซึโยอิ
เปิดช็อตเด็ดแชร์สนั่นค่ะ ทหารไทยส่อง Night Vision ค่ะ จับเขมรลอบตัดรั้วลวดหนามกลางดึก เจอตะเพิดเหวอรีบเผ่นก่อนโดนปลิดชีพค่ะ เปิดช็อตเด็ดโซเชียลแชร์สนั่นค่ะ ทหารไทยส่อง Night Vision จับเขมรลอบตัดรั้วลวดหนามกลางดึกค่ะ เจอตะเพิดเหวอมึงรีบออกไปเลย รีบเผ่นก่อนโดนปลิดชีพค่ะ จากกรณีเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ พลตรีเบญจพลเดชาติวงศ์ณอยุธยาค่ะ ผู้บัญชาการกองกำลังบูรพาได้ลงนามในประกาศกองกำลังบูรพาเรื่องกำหนดพื้นที่รักษาความสงบเรียบร้อย โดยที่ปรากฏว่าประเทศกัมพูชาได้นำประชาชนเข้ามาก่อเหตุจลาจลในราชอาณาจักรไทย พื้นที่บ้านหนองจานตำบลโนนหมักมุ่น อำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้วค่ะ จึงมีความจำเป็นโดยไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ที่ต้องใช้กำลังทหารตำรวจพลเรือน ตลอดจนประชาชนชาวไทยทุกคนเพื่อป้องกันประเทศให้พ้นจากภัยคุกคามดังกล่าว เพื่อรักษาไว้ซึ่งอธิปไตยของชาติและบูรณภาพแห่งดินแดน ตลอดจนชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนชาวไทย และจำเป็นต้องกำหนดพื้นที่รักษาความสงบเรียบร้อย รวมถึงมาตรการรักษาความสงบเรียบร้อยค่ะ โดยอาศัยอำนาจตามความในมาตรา สิบเอ็ด แห่งพระราชบัญญัติกฎอัยการศึก พอศอสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จึงให้กำหนดพื้นที่รักษาความสงบเรียบร้อย แนวรักษาความสงบเรียบร้อย และมาตรการรักษาความสงบเรียบร้อยดังต่อไปนี้ค่ะข้อหนึ่งค่ะ ให้พื้นที่บ้านหนองจาน ตำบลโนนหมักมุ่น อำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้ว เป็นพื้นที่รักษาความสงบเรียบร้อย ข้อสองค่ะ ให้ถนนสีเพนในพื้นที่บ้านหนองจาน ตำบลโนนหมักมุ่น อำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้วค่ะ เป็นแนวรักษาความสงบเรียบร้อย ข้อสาม มาตรการในการเข้าไปในพื้นที่รักษาความสงบเรียบร้อยดังนี้ค่ะ สามจุดหนึ่ง ห้ามพกพาอาวุธทุกชนิดหรือสิ่งเทียมอาวุธเข้ามาในพื้นที่ สามจุดสอง ห้ามปิดเส้นทางที่ส่งผลกระทบต่อการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่และการดำรงชีวิต สามจุดสาม ห้ามถ่ายภาพฐานปฏิบัติการทางทหาร สามจุดสี่ ห้ามทะเลาะวิวาทและดื่มของมึนเมา สามจุดห้า ห้ามนำเครื่องขยายเสียงเข้าในพื้นที่โดยไม่ได้รับอนุญาต หลังจากชาวบ้านเขมรค่ะได้บุกรื้อรั้วลวดหนามหีบเพลงและยางรถยนต์นะคะรวมทั้งทำลายแสลนสีดำที่ทหารไทยได้ขึงไว้เป็นอาณาเขต เพื่อไม่ให้ชาวเขมรลุกล้ำอธิปไตยพื้นแผ่นดินไทยณบริเวณบ้านหนองจาน อำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้วค่ะ ซึ่งสถานการณ์ก่อนหน้านี้ค่ะก็มีความตึงเครียดหนักมีการตะโกนด่าทอและก็ยั่วยุทหารไทยด้วยถ้อยคำหยาบคายนะหวังให้เกิดการปะทะกันค่ะแต่ล่าสุดเมื่อวานนี้นะวันที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ทางเพจ Army Military Force ค่ะ ได้โพสต์ข้อความระบุว่าทหารเขมรลักลอบเข้ามากะจะตัดรั้วลวดหนามอีกนะ มันไม่รู้ทหารไทยแอบซุ่มดูด้วยกล้อง Night Vision จากนั้นทหารไทยได้แสดงตัวและและไล่ให้มันถอยกลับไป ซึ่งในคลิปก็ไม่ได้บอกนะว่าเป็นสถานที่บริเวณที่ไหนนะคะ แต่ในคลิปเนี่ยเดือดแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเราไปชมคลิปกันค่ะ และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ
จุดชนวนสงครามนิวเคลียร์ World War Three โดยนาวากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดยคุณสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม เพียง สองร้อยยี่สิบ บาท โปรโมชั่นพิเศษจองภายในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รับส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เหลือเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด บาทแถมส่งฟรี สนใจสั่งจองหนังสือได้ที่ ไลน์ ไอ ดี แอท ชับซิ ดอท สโตร์ หรือโทร ศูนย์ เก้า สี่ สอง สาม หก เก้า สี่ เก้า สาม